บ่ได้ยินฮอดตัวมัน แต่เก่ามีสองตัวเด้อ โดนนะครับ โดนแล้ว นิ้ว นิ้วเอาปืนไว้นิ้ว
เอาปืนก่อนนี่เดี๋ยวกูซ้ำเองนี่
นิ้วปืนไว้ นี่ นี่ นี่ปืนไอ้ ปืนไอ้
เดี๋ยวกูซ้ำเอง เอาไปแดงเขาต่อเด้
บ่เข้าดอก สวยครับ
ก็ได้ เอาต่อแล้วครับ
เฮ้ย ไม้ไผ่ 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 ไม้ไผ่เวียนแล้ว
ไป ไป
เดี๋ยว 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 นิ้วปล่อยไป มันสิสี มันสิสีไม้ไผ่
นิ้วออก นิ้วออก
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเปิด ถือกระดูกมัน ซ้ำอยู่ ให้นิ้วซ้ำซะ มันสิถือ เดี๋ยวมันถือเหล็ก นิ้วจี้เลย ถืออย่างเดียวไอ้นิ้ว
จี้เลย
จี้ใกล้ๆเลย ตามกลางโตเด้อ ลงต่ำๆ ลงต่ำๆ ระวังเหล็ก ระวังถือเหล็ก ถือเหล็ก ออกข้างนอก เออ
เออ ขึ้นข้างเทิงอ่ะเด้อ
เออ ลงต่ำ ลงต่ำ ต่ำอีก ต่ำอีก
เอา
เออ เออ
เฮ็ดอีกตาย คนขี่
ร้อยครับ
เกิน ขี่มาไม่เกิน
<laughs> ฮะ
แต่ว่า
นิ้ว เออ
เปิดตรงมา
มันเข้าไปขัดไม้ไผ่ทาน
หรือเขาปล่อยแต่ละไรดึงดอก
เออ อ้ายปล่อยแล้ว ดึงเลย ดึงมันเลยได้บ่ ดึงดอกนั้นมาเลย
ดึงหลัง เรื่องมันติด
มันตายแล้ว มันถือกระดูกมัน
พี่ย่านไหนวะ
ย้อน อ้ายย้อนเลยนี่ มันออกบ่ มันไปงัดกับหยังสักอย่างอยู่บ่
ของผมเนี่ยครับ
อ๋อ มันทะลุติด มาแล้วครับ นี่ <laughs> แต้มแรก โอ้ เขาแบบ
<laughs> เลย
นายคิปเปอร์ทั้งหมด คิปเปอร์ในกระเป๋า ลองเอาคีบขึ้นมาเบิ่งเนี่ย นี่ครับ ผลงานมือสอดราง K2 นะครับ นี่ มือสอดราง K2 นะครับ นี่ครับ ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับ นี่ครับ เรียวปลายลดน้ำหนักนะครับ กายนะครับ ปีก 50 เซนนะครับ นี่จะสั่งครับ แล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 12 ปอนด์ครับ 5 กิโลพอดี 12 ปอนด์ นี่ครับ 5 กิโลพอดี นี่ครับ ห้าหน่อยๆ5ประมาณ5 กิโล 2นะครับ5 โล 2ได้ครับ โอ้ <laughs> แต้มแรกเตรียมแล้ว
ไอ้ครูมันก็ขึ้นอีกมันมา ขึ้นบางเก้าพอดีเลย
โอ้ตัวหนึ่งขึ้นอยู่กอไผ่ นี่ครับ มันอยู่เดี๋ยวมันเป็นสาอยู่หันบ่
ก็เป็นพระ ไม่ของไผ่ครับ เป็นแต่ปลาอยู่เพราะว่ามีปลาอยู่ มีปลาอยู่
โดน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 ตายเลย
เดี๋ยวผมสั่งบ่ครับ
ซ้ำซ้ำซ้ำเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้มันขึ้นคักๆก่อนยังซ้ำมึงไอ้นึกว่าขาม
ตายแล้วมั้งหั่นน่ะ
ตายแล้วมั้งครับ
ตาย
ใส่เนี่ยใส่เนี่ยใส่หัวเนี่ย
เอา
อ้าวบักเหนียว
<laughs> มาถึงจะคน
บักเหนียวมานี่
มาถึงเบิร์ดสอง
ตายแล้วมันเขาดอกมันง่วงตาย
เฮีย เอามันก็ตายวะโอ้มันแทงไปน้ำตัวมัน
เอากระดูกที่เข้าหัน
อุ้ยไอ้นึกว่าขามไปตกใจเว้ย มาแล้วครับ
บักเหนียวตาย
โอ้
แต่กูตกใจ
โอ้ ไป
ใส่มันบ่ได้
ใครอยู่มันขัดกระดูกไว้
เดี๋ยว
มีเบอร์ที่ซ้ำก็บ่บอก
ว่าบ่ซ้ำกันได้อยู่
ได้
คิปเปอร์นี่ <laughs> อุ้ยไอ้นึกว่าขาใหม่ตกใจเว้ย
กูนึกว่ามึงบ่ได้คืนปืนเหรอ
ทาง
สายต่ำไม่มีเบิร์ด
มาที่ซ้ำที่ครับ
ตกใจเลย
คือซ้ำนี่เป็นนี่ไปทาละ
เนี่ย
โอ้ย
ยังเอาปลาอยู่
แจ๋วเลย
ดึงแม่งขึ้นมาโหลดถูกจอไปแล้วล่ะ
เยอะเยอะเยอะข่าว
ยกได้เลยวะ
เยอะอย่ายกลูกดอกแห้งเด้อมันสิ อุ้มเอานี่อุ้มเอาหัวมันเลย บ่รุดบ่รุด บ่รุดบ่รุดเอาอุ้มอุ้มเอา อุ้มเลยเออบ่ต้องเอาคิปเปอร์อุ้มเลย เออนะ อู้ย ตัวนี้ต้องมี สี่ครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ผลงาน
ถึงว่าแบบงงๆอีก
<laughs> K2 ครับมือสอด K2 นะครับราคา 3,000 นะครับมาอีกแล้วครับวันนี้1แต้มครับ เนี่ยครับ ราง K2 นะครับเดียวปลายลดน้ำหนักนะครับ
เดือดอาบเลยนะ
ขายเดือดเต็มเลยครับ
นี่ครับ โอ้
นี่
สัมพอมันบเรียนเนาะ
ตายเลย
เออมันบ่ขยับเลยเอาขึ้นมาบ่มึง
เคยเห็นแต่ตัวนี้แต่หางอะไรหางเลย
ไม่ครับ รอไอโดมานานนะครับมายิง <laughs> พยายามอยากจะได้ไอโดนะครับได้จนได้ครับวันนี้
ยอมไป ยอม
ก็ไอโดส่วนมากจะได้ตัวเล็กนะครับตัวนี้ โอ้5กว่าเหมือนกันครับ5ประมาณ52ครับ นี่ครับประมาณ5โล2 5โล2 5โล3อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูผลงานรวมตอนเย็นครับ นี่ครับ ขามี ขามอีกอ่ะ โอ้ย โอ้เนียนแห้งเนี่ยมันเห็นตั้งแต่ตอนมันขึ้นเลยดิ โอ้ยโอ้ยโดน บ่ถึก ครับผลงาน ตอนเย็นครับได้2ตัวไม่มีผลงานเพิ่มครับได้แค่นี้ครับ นี่ครับผลงานตัว มือสอดราง K2 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับตัวนี้ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ นี่ครับ ตัวละ5กิโลกว่านะครับ ชั่งแล้วนะครับชั่งโดย gripper เอา gripper คีบนะครับ ประมาณ5โล2 5โล3ครับทั้ง2ตัวเลยนะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับ พอๆกันครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ